โรงเรียนบ้านเซิม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคาย เขตสอง ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสง่าหมู่สอง ตำบลเซิม อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย มีเนื้อที่ สิบ ไร่ สองงาน สี่สิบแปด ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งสิ้น สามร้อยเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบสอง คน โดยมีนางสุวิภาธุรธรรม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเซิม โรงเรียนบ้านเซิมได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ที่เน้นการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีวินัยในตนเอง มีจิตอาสา และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่กำหนดไว้คือ มีความพอเพียง มีวินัยดี และมีจิตอาสา โดยโรงเรียนบ้านเซิม ได้มีการดำเนินงานของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสองดาว มีผลดำเนินงานทั้งสี่ด้านดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านเซิม มีสภาพแวดล้อมที่สะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา มีสถานที่ในการจัดกิจกรรม ส่งเสริม ปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม สำหรับผู้เรียน มีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการ มีกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินและสรุปรายงานผลการพัฒนาโครงการ หรือกิจกรรมด้านคุณธรรม และนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ เพื่อดำเนินการพัฒนาผู้เรียนต่อไป มีการดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ โดยผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐที่กำหนดไว้ โรงเรียนมีการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำเอกสารในการเผยแพร่ เช่น จดหมายข่าว โดยเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ ในเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม ทั้งภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน หน่วยงานภายนอก และองค์กรทางศาสนา โรงเรียนได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ จากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก โดยผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับหนึ่งดาว จากคณะกรรมการภายในโรงเรียน และได้รับการยอมรับจากชุมชน หน่วยงานต่างๆ จนได้รับการสนับสนุนการศึกษาของนักเรียนด้วยดีตลอดมา โรงเรียนบ้านเซิม ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ในระดับ เอ เอ ได้คะแนนรวม เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง คะแนน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเซิม ได้รับรางวัล โรงเรียนปลอดภัย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นโรงเรียนต้นแบบโครงการโรงเรียนน่าอยู่บ้านพักครูน่าอาศัย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และโรงเรียนดีเด่นด้านการจัดการขยะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นางสุวิภาธุรธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเซิม มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยขับเคลื่อนการบริหารงาน มีการนิเทศติดตามการดำเนินงาน และประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม มีรูปแบบ นวัตกรรม เซิมโมเดล ในการบริหารงานด้านคุณธรรม มีกระบวนการนิเทศ กำกับติดตามการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ รวมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลประเมินที่ได้ไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม ให้เป็นไปตามคู่มืออัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการจัดประชุมชี้แจง สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สู่การปฏิบัติในโรงเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนได้ครบทุกข้อ มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการนิเทศติดตาม และยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูและนักเรียนแกนนำ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับจากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ผู้ปกครองโรงเรียนบ้านเซิม และได้รับการยอมรับ เชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายนอก เช่น รางวัลกิจกรรม หนึ่งหมื่น ครุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ในระดับดีมาก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปฏิบัติงานให้เป็นไปตามคู่มือ แนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ มีผลการปฏิบัติงาน และมีการเผยแพร่สู่สาธารณชน ด้านที่สาม ด้านครู ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านเซิม มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการจัดทำผ่านโครงงาน กิจกรรมในชั้นเรียน หรือกิจกรรมเสริมอื่นๆ มีสื่อ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ด้านคุณธรรม มีการวัดและประเมินผลด้านคุณธรรม และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนต่อไป มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน หน่วยงานภายนอก และองค์กรทางศาสนา มีการเผยแพร่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ชัดเจน เป็นรูปธรรม มีเทคนิค วิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ที่หลากหลายให้แก่นักเรียน มีความประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับ หรือเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายใน หรือภายนอกระดับสถานศึกษา ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านเซิม มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีโครงงานคุณธรรมตามอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม และมีการเผยแพร่สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น เอกสาร แผ่นพับ เว็บไซต์โรงเรียน เฟซบุ๊กโรงเรียน เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ พอเพียง มีวินัย และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดกิจกรรมด้านคุณธรรม เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐได้ มีการจัดตั้งกลุ่ม ชมรมตามความสนใจ ในการปฏิบัติกิจกรรมขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน และคุณธรรมชุมชน นักเรียนในโรงเรียนบ้านเซิม มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ที่เพิ่มมากขึ้น สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนบ้านเซิม มีความมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน ให้เป็นคนดีในสังคม มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย มีความพอเพียง รู้จักหน้าที่ของตนเอง มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนต่อไป